ดิน กูก็ว่ามึงสิวะทำไมไอหมาสองตัวที่มันตามมึงมา มันไม่เคยบอกให้รู้บ้างเลยหรือไงวะ
ไม่เอาลูกชุบ
ชื่ออะไรนะพ่อ
ลูกชุบ หมาน่ารักจังลูกชุบ
ถ้าไม่รู้กูจะบอกให้เอาบุญคำว่าโจรปล้นแผ่นดินมันหมายความว่ายังไง มันก็หมายความว่าไอ้โลกนารายณ์พ่อมึงมันชั่ว
อีแก่
พ่อมึงมาเลวยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเมืองเมืองของกู
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
พ่อมันเลวยังไง
ไม่จริง
ลูกมันก็ต้องเลวอย่างนั้น
กูบอกให้มึงหยุดพูดไง
พ่อมันชั่วยังไง ลูกก็ต้องชั่วอย่างนั้น คนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา
แก่ นี่ อีแก่ ไหนมึงลองด่ากูอีกรอบหนึ่งสิ
อ๋อ ได้ เดี๋ยวกูจะด่าให้ฟังชัดๆช้าๆโบราณนะเขาว่าเอาไว้แม่ ลูกไม้นะมันหล่นไม่ไกลต้น พ่อมันเลวยังไง ลูกก็ต้องเลวอย่างนั้น พ่อมันชั่วยังไง ลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้น คนอย่างมึงเขาเรียกว่าเลวทั้งเรา เลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย โคตรแม่มึงด้วย
อีแก่ ถ้าหากว่ากูเลวเนี่ยนะ มึงก็ต้องเลวด้วย
กูจะเลวได้ไงวะ
<laughs> ก็มึงกับกูเนี่ยโคตรเดียวกันไง